สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ มาสะนะครับนำทัพช้างศึกประเดิมซ้อมมั่นใจทีมชุดนี้จะทำผลงานได้ดีแน่นอน บดีกัดอยู่ยากนะได้ลูกพี่เอ่ยตรงใดได้ถ้วยนี่ เตะในบ้านพร้อมเป็นเจ้าภาพพี่น้อง มาซาดะอิชินะครับนำทัพทีมชาติไทยประเดิมซ้อมเมื่อแรกลุยศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่ห้าสิบเอ็ด วันที่หนึ่งกันยายนที่ผ่านมานะครับตามเวลาประเทศไทย สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกาณสนามกีฬาองค์การบริหารส่วนตำบล เขาน้อยจังหวัดกาญจนบุรี ฟุตบอลชายทีมชาติไทยชุดใหญ่ลงฝึกซ้อมครั้งแรกนะครับเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่ห้าสิบเอ็ดระหว่างวันที่ หนึ่งถึงวันที่เก้ากันยายนนี้ณสนามกีฬากลางจังหวัดกาญจนบุรีกลีบบัว โดยการฝึกซ้อมครั้งนี้นะมาซาตะอิชิหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทย นำทัพนักเตะทั้งหมดยี่สิบสองคนลงติวเข้ม ซึ่งจะขาดเพียงปรเมศอาจวิไลนักเตะจากสโมสรจูบิโลอิวาตะในลีกญี่ปุ่นนะครับที่จะเดินทางมาสมทบกับทีมในวันที่สองกันยายนนี้โดยเน้นไปที่การฟื้นฟูสภาพร่างกายและสร้างความสัมพันธ์ภายในทีม โดยใช้เวลาซ้อมนะครับหนึ่งชั่วโมงกับอีกสามสิบนาที ชั่วโมงเคืองเลยล่ะพี่น้องเอ่ย ก่อนการฝึกซ้อมนะครับมาซาดะอิชิหัวหน้าผู้ฝึกสอนกล่าวว่าผมยังอธิบายบรรยากาศที่กาญจนบุรีได้ไม่มากแต่ด้วยบรรยากาศก็ถือว่าเป็นต่างจังหวัดและแตกต่างจากกรุงเทพทำให้นักฟุตบอลมีสมาธิในการฝึกซ้อมเป็นอย่างดีทุกครั้งผมจะพยายามเลือกนักเตะที่ผมพูดเสมอว่าเป็นคนที่พร้อมที่จะมารับใช้ทีมชาติในทัวร์นาเมนต์ต่างๆและผมมั่นใจว่าทีมชุดนี้จะทำงานได้ดีจะพยายามเลือกคนที่ดีที่สุดลงสนามณปัจจุบัน ทีมชาติฟิจินะครับพยายามต่อบอลและเล่นเกมรับค่อนข้างคอมแพล ไม่ว่าเราจะเจอกับใครทุกทีมต่างก็มีสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงเสมอ เราจะพยายามเน้นเรื่องการเพรสซิ่งซึ่งคิดว่าเราทำได้ดี ด้วยเราเตะเวลาสองทุ่มนะฮะ คิดว่าเรื่องความร้อนไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ส่วนฝนถ้าไม่ตกน่าจะเป็นเรื่องที่ดีไม่ใช่แค่กับทีมเราแต่รวมถึงทีมอีกฝ่ายด้วย ในส่วนของเสื้อคนไทยรักบอลคุณคิดว่าผมใส่แล้วหล่อไหมล่ะ ผมคิดว่ามันเรียบง่ายและดูเท่ดีนะโดยเฉพาะลายธงชาติมันทำให้เท่ดีอยากให้ทุกคนใส่เหมือนกันกับผมนะฮะมีแอบขายของนิดหนึ่งนะฮะไปซื้อมาใส่ได้ผู้ใดก็ตามพี่น้องเอ่ย สำหรับโปรแกรมการแข่งขันในศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่ห้าสิบเอ็ดนะครับมีดังนี้ คู่แรกนะครับอิรักพบฮ่องกงวันที่สี่กันยายนตามเวลาประเทศไทย สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกาที่สนามกีฬากลางจังหวัดกาญจนบุรีกลีบบัวถ่ายทอดสดทาง True Vision Now ไทยรัฐทีวีและ บี จี Sport คู่ที่สองนะครับรอบดึก ทีมไทยของเราปะทะฟิจิ วันที่สี่กันยายนคู่ที่สองนะครับตามเวลาประเทศไทยสองทุ่มตรง ที่สนามกีฬากลางจังหวัดกาญจนบุรีกลีบัวถ่ายทอดสดเหมือนเดิมทรูวิชั่นนาวไทยรัฐทีวีและ บี จี Sport ส่วนนัดชิงอันดับที่สามและนัดชิงชนะเลิศนะครับจะแข่งในวันที่เจ็ดกันยายนตามเวลาประเทศไทยคู่แรก สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกาและคู่ชิงสองทุ่มตรงตามลำดับนะครับ ไทยต้องแชมป์อย่างเดียว บุรีรัมย์โพสต์อำลาลูคัส คริสปินหลังนักเตะได้ทีมใหม่ ดาวรุ่งชาวบราซิลในวัย สามสิบเอ็ด ปีนะครับแยกทางกับปราสาทสายฟ้าอย่างเป็นทางการเตรียมกลับไปค้าแข่งกับฟอนตาเลซาในลีกบราซิลบ้านเกิด บุรีรัมย์ครับทีมในศึก บี วาย ดี ซี Lion ซิก ลีกหนึ่งโพสต์ขอบคุณลูคัส คริสปิมหลังปิดฉากค้าแข่งกับทีมด้วยระยะเวลาหนึ่งปีกับอีกเก้าเดือน โดยบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้โพสต์ข้อความว่าขอบคุณสำหรับทุกช่วงเวลาที่ร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ทุกหยาดเหงื่อและผลงานของคุณจะอยู่ในใจกูสิบสองไปตลอดกาล สำหรับลูคัส คริสปิมนะครับฝากผลงานไว้กับบุรีรัมย์ที่ สิบแปด ลูกกับ สิบ แอสซิสต์คว้าไป ห้า แชมป์นะฮะประกอบไปด้วยไทยลีก สอง สมัยช้างเอฟคัพหนึ่งสมัยลีกคัพหนึ่งสมัยและโชปี้คัพหนึ่งสมัยนอกจากนี้ยังครองดาวซัลโวโชปี้คัพในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมาอีกด้วยนะครับ ก็ขอให้โชคดีกับเส้นทางใหม่นะจ๊ะ เปิดสถิติจำนวนคนเข้าชมเกมในสนามไทยลีกนัดที่สามซีซั่น สองพันห้า ถึง สองพันยี่สิบหก จะย่อแฟนบอลเข้าชมเกมในสนามศึกฟุตบอล บี วาย ดี ซี Lion ซิก ลีกหนึ่งฤดูกาล สองพันห้า ถึง สองพันหก สัปดาห์ที่สามระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาทั้งหมด แปด คู่นะครับ โดยเกมที่มีแฟนบอลเข้ามาชมเกมมากที่สุดก็คือสนามสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดสเตเดียม คู่ระหว่างเชียงรายเปิดบ้านแพ้กับบุรีรัมย์ หนึ่งสอง เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมานะฮะ โดยเกมนี้มีแฟนบอลเข้าชมถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คน โดยยอดผู้ชมเข้าชมเกมในสนามศึกฟุตบอลไทยลีกหนึ่งฤดูกาล สองพันห้าถึงสองพันหก สัปดาห์ที่สามมีดังนี้ คู่อันดับที่หนึ่ง สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดแพ้บุรีรัมย์ยูไนเต็ด หนึ่งสอง ณ สนามสิงห์เชียงรายสเตเดียม ยอดผู้เข้าชมทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด คน คู่ที่สองนะครับ เมืองทองยูไนเต็ดชนะพลังการ เอฟ ซี สองศูนย์ ณ สนามธันเดอร์โดมสเตเดียม โดยมียอดผู้เข้าชมเกมนี้ หกพันสามร้อยแปดสิบ คน คู่ที่สามนะครับ นครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี แพ้ราชบุรี เอฟ ซี สองศูนย์ ณ สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา จำนวนยอดผู้เข้าชมเกมนี้คือ ห้าพันแปดร้อยสามสิบสอง คน คู่ที่สี่การท่าเรือ เอฟ ซี เสมอระยอง เอฟ ซี หนึ่งหนึ่ง ณ สนามแพทสเตเดียมโดยมียอดผู้เข้าชมถึง สี่พันแปดร้อยห้าสิบสี่ คน คู่ที่ห้านะครับทรูแบงคอกยูไนเต็ด เอาชนะบีจีปทุมไป สองหนึ่ง ณ สนามธรรมศาสตร์สเตเดียม มียอดผู้เข้าชมจำนวน สี่พันเก้าสิบเจ็ด คน คู่ที่หก พีทีประจวบ เอฟ ซี เสมอสุโขทัย เอฟ ซี ศูนย์ศูนย์ ณ สนามอ่าวสเตเดียม จำนวนผู้เข้าชม สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ คน คู่ที่เจ็ด อุทัยธานี เอฟ ซี แพ้อยุธยายูไนเต็ด หนึ่งสี่ ที่สนามกีฬากลางจังหวัดอุทัยธานี ยอดจำนวนผู้เข้าชมนะครับ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม คน คู่ที่แปด ลำพูนวอริเออร์เสมอกับชลบุรี เอฟ ซี สองสอง ที่สนามองค์กร บริหารส่วนจังหวัดลำพูนแม่กวง ยอดผู้เข้าชมเกม สองพันสามร้อยห้าสิบ คน ยอดรวมทั้งหมดนะครับ สี่หมื่นหนึ่งพันสิบเอ็ด คนนะครับโคตรโหดเลย นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่สองกันยายน
Cracking.